สวัสดีแฟนมวยทั่วประเทศนะครับ ช่องทีเด็ดมวยไทย7สีนำแฟนบันมวยมาพบกับการวิเคราะห์วิจารณ์ก่อนเกมการแข่งขันของศึกเกียรติเพชรซุปเปอร์ไฟท์ประจำวันเสาร์ที่ 31 พฤษภาคม 2568 นะครับศึกเกียรติเพชรนะครับทำการแข่งขันกันที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย เริ่มแข่งขันกันในเวลาบ่าย2ครึ่งและก็จะถ่ายทอดสดให้แฟนมวยทั่วประเทศรับชมกันทางช่อง PPTV 36 ในเวลาบ่าย2ครึ่งเช่นกันนะครับ แฟนมวยท่านใดเข้ามารับฟังรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยขอบคุณล่วงหน้าด้วยครับ ไปดูกันที่คู่แรกของการถ่ายทอดสดครับเป็นการเจอกันระหว่างยอดสยามน้ำดื่ม T2A Water เจอกับคิมหันสิทธหารเอกนะครับคู่นี้ต่อยกันพิกัด 112 ปอนด์เจ้ายอดสยาม นักมวยจากสุรินทร์อายุ 19 สูงประมาณ 170 ซ้อมค่ายมวยจอพัทยากีฬาสยามเคยเข้ามาต่อยเมืองกรุงหลายครั้งแล้วเป็นประเภทจังหวะฝีมือนะครับอาวุธหนักแรงเตะต่อยแรงนะครับเตะขวาต่อยขวาแรงนะครับลุ้นนับลุ้นน็อกได้ฟอร์มกำลังสดด้วยนะครับชนะมาต่อเนื่อง ล่าสุดชนะน็อกยก2วินโทจงเจริญมวยไทยในศึกท่อน้ำไทยแล้วก็ชนะน็อกยก3เพชรบ้านไพรวอเทคโนปู่สวงที่บุรีรัมย์ส่วนคู่ชกคิมหันสิทธานเอกนะครับเข้ามาใหม่นะครับมวยจากเหนือซ้อมค่ายสิทธานเอกเป็นมวยถนัดขวาทรงสไตล์การต่อยนะครับก็เป็นประเภทจังหวะฝีมือแต่เดินนะครับเดินแต่เป็นมวยฝีมือนะครับ เดินเตะขวาต่อยขวานะครับก็จะช้านิดนึงนะครับเพิ่งจะเข้ามาเมืองกรุงใหม่ปกตินะครับจะต่อยอยู่แถว เชียงใหม่นะครับจะต่อยอยู่แถวเชียงใหม่ สำหรับผู้ชนะของคู่นี้ผมมองไปที่ยอดสยามน้ำดื่ม T2A นะครับกระดูกประสบการณ์ดีกว่าการผ่านมวยดีกว่าฝีมือไม่เป็นรองอาวุธหนักแรงรุ่นนับรุ่นนอกได้ด้วยจะชนะคิมหันสิทธานเอกไปได้ครับ ต่อกันที่คู่ที่2ของการถ่ายทอดสดมาแทนทั้งคู่นะครับคู่ก่อนก็เจ้าคิมหันมาแทนคู่นี้ก็มาแทนทั้งคู่เลยปกติจะต่อยกัน100 ปอนด์นะครับปกติเวทจะอยู่100 ปอนด์102 ปอนด์วันนี้ต่อยกันที่109 ปอนด์นะครับปล่อยน้ำหนักต่อยศิลาชัยดาบชันกองปราบเจนกับเพชรโชกุลโรงเรียนกีฬาขอนแก่นศิลาชัยนักมวยสงขลาอายุ15ย่าง16สูง165ซ้อมสอเดชพันธ์เป็นมวยฝีมือครบเครื่องนอกได้ในดีนะครับเตะต่อยแรงวงในปั้มตีแข็งแรงหมัดศอกอันตรายล่าสุดชนะน็อกยก3สไนเปอร์ออุดอุดรในศึกท่อน้ำไทยต่อย100 ปอนด์แล้วก็แพ้น็อกยก5ทีมพ่อเบกคอมแพคในศึกท่อน้ำไทยเคยชนะมานะครับเคยชนะเพชรโชกุลมาส่วนเพชรโชกุลคู่ปรับเก่ามวยกาฬสินธุ์ซ้อมโรงเรียนกีฬาขอนแก่นอายุ16สูง163เป็นมวยขวาประเภทจังหวะฝีมืออาวุธครบเครื่องมีทั้งนอกมีทั้งในเดิมๆก็เจ้าเพชรโชกุลใต้เพชรบุรีนะครับวงนอกเตะหนักต่อยแรงวงในล็อกและตีดีนะครับหมัดศอกอันตรายเคยแพ้มาล่าสุดแพ้น็อกยก3สไนเปอร์ออุดอุดรในศึกเกียรติเพชร SKS แล้วก็ชนะคะแนนเด่นชัยสสุจิมาวิทย์ในศึกท่อน้ำไทย คู่นี้มาแทนทั้งคู่วัดกันที่สภาพความพร้อมนะครับมุมมองผมชอบที่ศิลาชัยดาบชันกองปราบ น่าจะเป็นฝ่ายเอาชนะเพชรโชกุลโรงเรียนกีฬาขอนแก่นไปได้ครับ ไปต่อกันที่คู่รองน้องคู่เอกซุปเปอร์จิ๋วศิษย์บอลสกลมวยในรายการเจอกับเด็กเมืองชลสทเหี่ยวบางแสนมาแทนนะครับอันนี้ผมยึดตามโปรแกรมที่ทางเกียรติเพชรออกมาสัปดาห์ก่อน ซุปเปอร์จิ๋วคู่นี้ต่อยกันพิกัด106ปอนด์นะครับซุปเปอร์จิ๋วเนี่ยนะครับมวยจากอุบลซ้อมศิษย์บอลสกลอายุ26สูง112เป็นมวยจังหวะฝีมืออาวุธครบเครื่องนะครับประเภทจังหวะฝีมือดีมีเดินมีถอยตามจังหวะแล้วก็มีศอกที่เด็ด ล่าสุดชนะคะแนนเพชรนิวัฒน์สจารุวรรณในศึกท่อน้ำไทยแล้วก็แพ้คะแนนยอดกุลมารรถสวยจ่าเจ็ดในศึกมวยไทย7สีต่อย105ปอนด์ ส่วนเด็กเมืองชลนะครับใครดูมวยดีวิถีไทยน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดีรุ่นน้องจากชลบุรี ซ้อมที่ค่ายมวยโชควิทยาอายุ17สูง163เดิมๆก็เจ้าเด็กเมืองชลพีบุญหลายเด็กเมืองชลนายกเอกอ้างลิ้มนะครับ <coughs> เป็นมวยขวาประเภทเตะหนักต่อยแรงเตะขาเจาะยางต่อยหมัดรุนแรงนะครับบูสู้ใจเกินร้อยมีขึ้นตลอด มุมมองผมผู้นี้นะครับชอบไปที่กระดูกประสบการณ์ของซุปเปอร์จิ๋วศิษย์บอลสกลนะครับจังหวะฝีมือดีกว่าด้วยแล้วก็กระดูกประสบการณ์ดีกว่าด้วยจะชนะเด็กเมืองชลสอเทาเหี่ยวบางแสนนะครับ และก่อนจะไปว่ากันที่คู่เอกของการแข่งขันนะครับฝากสปอนเซอร์ใจดีก่อนสำหรับแฟนบอลมวยท่านใดอยากลุ้นอยากเชียร์ศึกเกียรติเพชรซุปเปอร์ไฟท์และก็มวยไทยรายการอื่นๆทุกวันทุกช่องทุกเวทีนะครับสปอนเซอร์ใจดีของเราครับมวยพักยก24นะครับมวยพักยกระบบอัตโนมัติมวยพักยกราคาสนามเปิดให้ลุ้นเปิดให้เชียร์ทุกวันทุกคู่ทุกช่องทุกเวทีบริการดีมาตรฐานมั่นคงปลอดภัยออกตัวได้ทุกยกนะครับสนใจอยากเป็นสมาชิกก็แอดไลน์ไปที่ @py24 @py24 มีแอดนำหน้าด้วยนะครับมวยพักยก24ขอบคุณด้วยครับ และสำหรับคู่เอกศึกมวยไทยเกียรติเพชรซุปเปอร์ไฟท์สัปดาห์นี้เป็นการเจอกันอีกครั้งของนพเพชรนพเดชนพเดชมวยไทยเจอกับยอดกันช้างนครศรีพิกัด108ปอนด์นะครับคู่นี้เพชรนพเดชมวยจากบุรีรัมย์อายุ16สูง172ซ้อมนพเดชมวยไทยเป็นมวยรูปร่างสูงยาวถนัดขวาประเภทมวยเข่านะครับเปิดเกมเดินเตะเดินต่อยวงในคีบค้ำแทงดีปั้มตีแข็งแรงแทงยัดไส้สวยมีหมัดมีศอกสลับนะครับได้ใหญ่ได้ยาว และก็เคยเอาชนะมาล่าสุดชนะน็อกยก2เพชรเมืองทองสพอมในศึกเกียรติเพชร29มีนาคม68ต่อ108ปอนด์ส่วนคู่ชกยอดกันช้างนครศรีมวยนครศรีธรรมราชซ้อมสิงห์มาวินอายุ16สูง162เป็นมวยเข่าดุดันแข็งแรงเปิดเกมเดินเตะเดินเตะเดินต่อยนะครับวงในล็อกลัดตีแข็งแกร่งแข็งแรงบู๊สู้ใจกระร้อยหน้าเสือแข็งสภาพแวดล้อมดีแต่ว่ารูปร่างเล็กกว่าและก็เคยแพ้มา คู่นี้นะครับมุมมองผมผู้ชนะน่าจะเป็นเพชรนพเดชนพเดชมวยไทยนะครับสูงใหญ่ยาวกว่าเคยชนะมา น่าจะย้ำแค้นเอาชนะทางด้านของยอดกันช้างนครศรีไปได้อีกครั้งครับ และก็ไปปิดท้ายกันที่3ตัวคัด3ตัวชอบศึกเกียรติเพชรซุปเปอร์ไฟท์วันเสาร์นี้นะครับ <coughs> ตัวแรกชอบที่ยอดสยาม น้ำดื่ม T2A กระดูกประสบการณ์ดีกว่าฝีมือดีกว่า ตัว 2 ชอบที่ซุปเปอร์จิ๋วสิทธิ์บอลสกลฝีมือดีกว่าอาวุธหลากหลาย เก๋าเกมกระดูกประสบการณ์ดีกว่า และก็ตัวที่ 3 เพชรนพเดชนพเดชมวยไทยนะครับได้ใหญ่ได้ยาวรูปร่างได้เปรียบเคยชนะมาน่าจะย้ำแค้นอีกครั้ง ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับฟังรับชมอย่าลืมกดไลค์และก็กดติดตามช่องทีเด็ดมวยไทย7สีด้วย สวัสดีครับ